พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ฝนตกแต่ตี 5 เด้อจ้าเด้อ พายุเข้า เห็นบ่พี่น้อง มืดตึ๊บเลย พี่น้อง โอ้ย มืดตึ๊บเลยพี่น้อง ตัวนี้กำลังจะสิ 6 โมงเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ ยายแค่เบิ่งบรรยากาศ พายุเข้าแต่วันที่ 1 พวมจะมาตกตี 5 เบิ่งน้ำไหล พี่น้องเอ้ย น้ำเต็มโอ่งยายเลย มื้อนี้วันที่ 2 อุ้ย มื้อนี้วันที่ 3 <laughs> ยายเว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันที่ 3 ฝนตก พี่น้อง ยังตกอยู่ มื้อนี้วันที่ 3 วันที่ 3 ตุลาเด้อจ้าเด้อ 2566 เด้อพี่น้อง ยายว่ายายจะออกไปยามลอบ ฝนยังตกอยู่ ยายบ่ทันไปอยู่ ฝนพอตกแต่ยายสิไป มื้อนี้ ให้มันได้ 6 โมงเด้อพี่น้อง ยายว่าแล้วจะออกไป ฝนก็ยังตกอยู่นี่ น้ำก็ยังไหลอยู่ พี่น้อง ยังมืดตึ๊บอยู่ พายุเข้าก็เข้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็เต็มเงินหน้า เต็มสระเนาะพี่น้อง ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
พาลงท่งลงท่าเด้อจ้าเด้อนี่ ไปหายามลอบ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้านี่ ฝนรินอยู่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน ยายอะ มื้อนี้บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดอก พี่น้อง เห็ดมันห่างล่ะ เมื่อวานตาทองไปกับลูกสาวก็ได้มาแกงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุยต่อ มา ยายก็สิมาลุยยามลอบเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า มาลุ้น มาลุ้น ฝนยังรินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอา โอ้ย ข่อยย่างบ่เร็วดอกเฒ่า ข่อยย้านถ้ามื่นฝนตกเนาะ พี่น้อง ไป ให้หมานๆ แน่เด้อ เจ้าไฮ่เจ้านาก็ได้ เห็ดก็ออกห่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ถอกออกแน่เลย ถอกเลย ตัวนี้เขาเอิ้นเรียกข้าวมะลิน้อยเด้อจ้าเด้อ ข้าวมะลิน้อยหรือข้าว กข พี่น้อง ข้าว กข 15 พี่น้อง ถอกเร็วกว่าข้าวมะลิใหญ่อยู่ ถอกไล่ๆ กันเลย ตาทองว่าข้าวมะลิใหญ่ ตัวนั้นเขาเอิ้นข้าวอีหยัง ข้าวมะลิใหญ่เฒ่า ฮะ 105 ข้าวมะลิใหญ่ 105 ตัวนี้ กข 15 ตัวนั้น 105 เนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา กำลังข้าวเขียวชอุ่ม ยามลอบ ยามลอบเนาะพี่น้อง อันนี้หากะลูกา <laughs> ยายก็บอกบ่ถืก <laughs> ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ไป ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง ไป บ่ต้องเว้ามาก ยายเอ้ย <laughs> ตาทองว่าเว้าน้อยๆ ในเท้า ไป ลุ้นเลย ตาทองว่า อ๋อ
ปลาตื่นน่ะ
<laughs> ปลาตื่นติเฒ่า
มันตั้งแจกอยู่
อ๋อ
รอบหลังนี่บ่มีหยังปกเลยพี่น้อง
เอาเบิ่งพี่น้อง
เต็มอีหลี
อันนั้น
สองสาม
นี่ โตพี่น้อง พอได้ป่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกแหกหมาน
โตเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ตอนนี้ก็มาเลย
นั่น ได้ป่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่บักพริกอ่อน ไป
มีหอยอยู่มุม
<laughs> ใส่ไว้ต่อ ฝนก็ยังรินอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ โมง ใกล้สิถึง 2 โมงล่ะ
7 โมง
7 โมงแล้วนะเฒ่า 7 โมง 21 แล้วตาทองว่า นี่ ฝนตกตั้งมื้อคืน ยายก็บ่ได้ออกมายาม นี่ มื้อนี้ ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่ เข้ามาแล้ว <laughs> ไป แฟนคลับจุผู้จุคนเป็นกำลังใจให้ยายแน่ ไป ให้เอาออกติล่ะ บ่ย้านติ เอาออก เอ้ย ไปกันดังแจ๊ะแจ๊ะ เออ ว่าแต่สิบ่ได้เนาะพี่น้อง ไป <laughs> เขาว่าแต่สิบ่ได้กินได้อยากเนาะพี่น้อง ฝนตกมา วังนั้นฝนบ่ตก แห้งแล้งเด้นี่นะ เออ ได้กินอยู่ หาแท้ไว้นำ ไป ยังกุ้มอยู่เด้อจ้าเด้อ ยังกุ้มอยู่ หายเฒ่า โอ้ย ทางผุ้นยังตกอยู่พี่น้อง ไหลไปทางผุ้นที่พี่น้อง ผุ้นไหลไปทางผุ้นอยู่ ยังมืดตึบอยู่ นี่ ฝนกะเซารินแล้ว ตาทองเอาห่ม เฮ็ดห่ม กูห่มไว้ ไม่หยังหรอกเจ้าป้านะ ฝนตกบืนตีนี่ นะ ไป ไปเรื่อยๆ นี่พี่น้อง ให้มันมาเนี่ยเด้อ
งั้นกันป้าบื้อ ก็เห็นป้าแลนนี่พี่น้องเอ้ย
เอา
โอ้ย นั่น ถืกสองโต
นี่กะปูนำ
สองโตกับกะปู
เออ พี่น้องเด้อ มันก็มีมื้อถืกบ่ถืกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองแล้วกะยามซุมื้อเลย หากยายบ่ให้เบิ่ง ยายบ่ได้ให้พา อันนี้ยายบ่โทร อันนี้ยายกะหาไปเรื่อยๆ ตาทองว่าบ่ต้องอันนี้ซุมื้อดอกเฒ่า ให้เพิ่นเห็นด้นๆ ก็เห็นเทื่อหนึ่ง มื้อหมานมื้อบ่หมาน ลาวก็ได้แกงซุมื้อ ได้พอได้กินได้อยากซุมื้อแหละ พี่น้องเอ้ย เออ มีปูก็เอาปู เอาไปตำป่นก็แซ่บเด้พี่น้อง เนาะเจ้าเนาะ
จ้า แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ตำป่นปู
ไป ตำป่นปู
น้ำท่วมไหลลงมารินๆ พี่น้อง
ฝนตกเด้ ตกตั้งแต่ตี 5 จนว่าฮอด 6 โมงเช้าเนาะเจ้าเนาะ จ้า ข่อยเศร้า ฮือ เสียงปลาบ่อนเฒ่า
ดังปัวล่ะ
เออ เดี๋ยวก็เขามาถืก เขามาถืกรอบนี้เด้อ
มันได้ยินเสียงยายว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมันได้ยินเจาะ
นกตุ้มออกมาหากินเนาะเฒ่า ตุ้ม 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 นะ เออ กำลังกองขึ้นมาเลยเขา ของยายบัด ของพี่สาว ตัวนี้ก็ของยาย เฮ็ดนาเซาเพิ่นเนาะเจ้าเนาะ เนาะเฒ่า อ้าว ลุ้นเบิ่งตัวนี้เบิ่ง หายยกขึ้นติล่ะ
เพราะว่าลอบมันขึ้น
นะ
เออ นั่น
ว้าย
ใส่ไว้น้ำบ่ไหลเนาะ
เออ ใส่ไว้น้ำบ่ไหล ไปพุ่น ไปเบิ่งน้ำมันไหลออกบ่ บางหนึ่งก็บ่ถืกเนาะพี่น้อง ลอบอันหนึ่งได้กินแหวจ้อย <laughs> มันก็มีตัวถืกบ่ถืกเลยเฒ่าเอ้ย มาลุ้นเบิ่งตัวใหม่เบิ่งเนาะพี่น้อง เสียงปลาดีด ลุ้นเบิ่งหลังนี่เบิ่งเด้อ จ้าเด้อนี่ นี่ จักหน่อยตาทองก็มา นี่ เสียงดีดบ่พี่น้องนี่ เสียงน้ำไหลบ่ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เสียงกบฮ้อง งูกินบ่
คือมี
อ๋อ เบิ่ง ลุ้นเบิ่งพี่น้อง พอเห็นมันบึบบึบอยู่
นะ เออ เห็นมันบึบบึบ
เออ นั่น พอเห็นมันดังบึบบึบอยู่ นี่ พอได้ป่นอยู่
มันหลอดมาไต่
นะ นั่น มันหลอดออก
หลอดดันไป
ได้ป่นได้แกงหมดแล้ว ออมใส่บักบวบในข้าง
หอมเชย
หอมเชย แซ่บ
มันด่าเนาะ ตัวเดียวก็บ่ออกเลย
ยายบ่ได้ย่างไปกับตาทอง ตาทองไปไล่งูออกจากกบ มันออกล่ะ ปล่อย ไว้เอาแนวเนาะพี่น้อง น้ำออกหมดติ อีกหลังหนึ่ง ลุ้นเบิ่งพี่น้อง
เห็นหยังดี ดีซื่อๆ มีทีวี โอ้ย ถืกสองสามตัวนี่นะ
<laughs> มีแต่รุ่นน้อยปลาค่อเนาะเฒ่า กำลังแซ่บ เอา
มันนู่นน่ะ เอ้า ที่แล้วพี่น้อง
นี่ นั่นหลุด
อันนี้อันใดหลุด
แม่นบ่ <laughs> ปนหนึ่งปน
ยังบ่ทันเปิดน้ำดอก
โอ้ กอปลามันสิบ่ค่อยถืกนะ
เออ จักน้อยๆ พุ่น
ฝนตกกะว่าสิเฮ็ดสิถืก ว่าแต่สิได้หลายเนาะพี่น้อง
จักน้อยๆ พุ่นจัง ปลาของเขาสิเร่งเปิดน้ำลง
เออ
จากเขาพี่น้อง พี่น้อง จากเขาจากน้ำ
ไป
เพราะว่า
น้ำมันมีแล้วเด้ เด้นี่
รถสิได้ลงเกี่ยว
ไป ลุ้นต่อ
ได้ฟังเสียงรถที่พี่น้อง ตึ้ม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 เลยสิ
ย่างมาแต่พู้น ยายย่างมาเรื่อยๆ ยายย่างมาบ่ทันตาทอง แม่นหยังตาทอง อีกหลังหนึ่งนะ ข่อยว่าจะหมดแล้ว ข่อยก็เลยย่างมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตาทองว่ายังหลังหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ยังหน้าพี่ ยังปลอดตะกร้า หม่องยายบาดปลูกของเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นเบิ่ง โอ้ แม่นหยัง หลกอีหยังออกนี่ ป๊าด หลกกกแสเอียน กกแสเอียนก็ยาวคักเนาะเฒ่าเนาะ
ยาวกว่าเขาพู้นแหล้วพี่น้อง
เห็นบ่ หลกหญ้า ถ้าบ่หลกก็บ่ได้กิน ไปเฒ่าไป งามเนาะ เขาตัวนี้บ่ได้ตัดติเฒ่านี่
บ่
สองงาน สามงานนี่บ่ได้ตัด ตัวนี้เพิ่นตัด ของน้องสาวเพิ่นตัด นี่ ไป ลุ้นเบิ่ง ตัวนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตาทองว่ายังหลังหนึ่ง ตาทองว่าหลังสุดท้ายเด้อจ้าเด้อ นี่ หมานนี่ หมานนี่เด้อ ป๊าด พี่น้อง มีแต่กะปูอ้อยต่อย
กะปูเลยรอบหลังนี่
เออ ได้อยู่ พอได้ป่นอยู่ ถืกแต่กะปูพี่น้อง ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง เออ เอเล่เลย น้องนี่ แต่ทอง ไทยเบิ่งเลย โอ้ย กะปูนี่ก็พอแกงเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไต่ขึ้นเด้อพี่น้องนี่ ปะเลาะตะกร้านี่มีกะปูเนาะเฒ่า
มีแต่บักยักษ์ๆ เลย
เออ เอา ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ปูเอาปู ปลาเอาปลา
เออ
บ่อยากออกซำได้พี่น้อง
เออ
น่ะ
เห็นบ่พี่น้อง เออ อุ้ย เต็มหลอบเลย พี่น้อง
เพิ่นโคบกันจองไว้พุ้นได้ บ่อยากให้ปล่อยกันพุ้นได้
นี่ นั่น
เตี้ย เบิ่งติล่ะ
ดึง ดึง <laughs> เออ เออ นี่พี่น้อง ป๊าด หมาน หมาน หมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
หมานอยู่พี่น้อง
ไป ก็ได้พอได้อันกินอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อ คลิปยามรอบ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแหน่เด้อ กดเป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคน ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า เดี๋ยวยายสิเอาไปให้ ไปเทให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไป สวัสดีจ้า ไป น้อง เทลงมือนั่น พี่น้องเห็นบ่
ปลากะปู
ได้อยู่ ปลากะปู เดี๋ยวพอได้ป่นได้แกงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะปูก็มีตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆ ไต่อยู่พวกๆ อยู่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เก็บกะปู
พี่น้อง
หนึ่ง สอง หลายอยู่ มันนับ
นับแล้วพี่น้อง หลายอยู่กะปู
<laughs> แกงกะแซ่บเด้เนาะเจ้า
นี่กะปู นี่
ปลาก็ได้พอแกงอยู่พี่น้อง แกงใส่บักบวบ แซ่บๆ ไปเลย ตำกะปูใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่กะปูก็เอเล่เลย นี่ แกง พอแกงพออ่อมอยู่เนาะจ้ะเนาะ